สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับดันใหม่นั่นเองนะครับ Great Steel Wall นะครับ ก็คือเป็นดัน 19-4 นะครับ เริ่มต้นนะครับ ผมจะแนะนำไอเทมที่ช่วยคุณได้ครับ 1 คือยากิวนะครับ ลด damage 20% นะครับผม เห็นไหมครับ หรือใครชอบก็ใส่เป็นเพิ่ม damage ก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบนะว่าจะใส่ลด damage หรือเพิ่ม damage ก็ลองครับในบ้านกิวของท่านดูนะครับ ก็เราก็มาพูดถึงข้อมูลของดัน 19-4 กันเลยนะครับ 19-4 นะครับ เป็นดัน Giant Boss นะครับ ก็คือลง 3-6 คนก็แนะนำเป็น 6 คนนั่นแหละ CP ขั้นต่ำ 7 ล้าน ก็รอบแรกของการเปิดก็คือลงฟรี รอบต่อไปชื่อใช้บัตร ก็จะเปิดสลับกับเปกัสนะครับ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงสลับกันไปเรื่อยๆ ต่อมาเรามาเริ่มเฟสที่1นะครับ เฟสที่ 1 ก็คือหลักๆ ก็คือจะมีเลือดอยู่ทั้งหมด 2 หลอด หลอดแรกเนี่ยคือจะเป็นขา 150 หลอด หน้าที่เราก็คือถล่มบอสครับผม บอสก็จะดันดันดันมาใช่ไหมบอสมันมีทั้งทุบให้เราตัวแบนทุบให้เราติด stun มีทั้งทิ้งระเบิด ยิงเลเซอร์เนี่ยครับ เมื่อเราทำลายขามันเสร็จบอสจะล้มครับ หลังจากนั้นเราสามารถตีตัวมันได้ครับผม ก็แค่นี้ครับ ถ้าเราตีตัวไม่ทันใช้เวลานานเกินไป ขามันก็จะฟื้น เราก็ต้องตีขามันใหม่ แล้วก็ไปตีตัว มีแค่นี้ครับผม ข้อดีของดันนี้คือเกิดได้เรื่อยๆ ไม่มีจำกัดนะ ก็คือตายก็เกิดใหม่ ตายเกิดใหม่สู้ต่อไปครับผม ก็แค่นี้ครับเฟสหนึ่งต่อมาเฟสที่2นะครับ ก็จะมีป้อมปืนซ้ายขวานะครับ ให้เข้าไปกด F1 เนี่ยครับ เข้าไปกด F1 เราก็จะซูมเข้ามาเป็นเกม shooting นะครับ ก็กด ZXC กดอะไรก็ได้ครับผม ก็เลื่อนเป้าให้โดนบอสนะครับ เห็นไหมครับ ยิงไปเรื่อยๆ จนแถบบอสตรงกลางครับ เป็น100แต้ม เห็นไหมช่วยยิง 2 คน ซึ่งคนที่เหลือก็ช่วยกันเคลียร์มอนนะครับ อย่าให้มอนไปตีคนที่ยิงปืนตายนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือช่วยฮิวช่วย buff damage ช่วยฆ่ามอนนะกันมอนไม่ให้มอนไปตีคนที่ยิงปืนนั่นเอง เมื่อหลังจากที่มันครบ100แต้มนะครับ ก็กด F1 เพื่อออกมาช่วยกันตีบอสนั่นเอง ช่วงนี้เราก็สามารถฆ่าบอสได้เลยถ้าสมมติ damage โดยรวมของทีมเราเยอะ แต่ถ้าเราฆ่าไม่ทัน ก็ต้องกลับไปยิงปืนใหม่อีกรอบ ประมาณนั้นเองครับผม แต่ถ้าเราฆ่าทันก็จะจบเฟส 2 ทันที ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูว่าเนี่ยครับเคสสมมติเนี่ยกำลังยิงอยู่เห็นไหมครับ เรามีโอกาสตายได้ถ้าเพื่อนเราไม่ช่วยเราเคลียร์มอนนั่นเอง ซึ่งเนี่ยครับมอนที่พวกเนี้ยเราก็ช่วยกันตีไปสำหรับคนที่ไม่ได้ยิงป้อมปืนนะ ก็ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราผ่านมาเข้าห้องสู่เฟส 3 หลักการจะคล้ายๆกับ raid 12 12 5นะครับก็คือเราจะต้องตี ผมเรียกว่าแขนแล้วกันบางคนเรียกว่าหนวดบางคนเรียกว่าแขนใช่ไหมซ้ายกับขวาเห็นไหมครับ เนี่ยตีให้มันตายใกล้เคียงกันเนี่ยก็คือถ้าคุณ damage น้อยก็เลี้ยงหลอดไว้แล้วฆ่าพร้อมกันแต่ถ้าคุณมั่นใจว่า damage ของตี้คุณเยอะคุณก็ฆ่าได้เลยแต่แนะนำให้เป็นเลี้ยงเลือดก็คือหลักการง่ายๆก็คือฆ่า2ฝั่งในเวลาใกล้เคียงกันเราจะ สามารถเข้าไปตีตัวบอสได้ แล้วก็สามารถแช่ได้ด้วยนะครับก็ลดธาตุแช่นะครับบอลลม เนี่ยครับส่วนท่าบอสก็จะมีท่าทิ้งระเบิดนะก็ให้ระวังไว้ด้วยแรงมากเนี่ยครับ ต่อมานะครับ pattern ต่อมาก็คือ pattern เรียกว่ายะโยงเส้นละกันเห็นไหมมันจะมีเส้นให้มาเห็นไหมกับเตาที่มันอยู่ในจอให้เราขึงเชือกให้มันผ่านเส้น เส้นนั้นๆผ่านเตาเตาก็กลายเป็นสีแดงแค่นั้นครับแต่ก็สามารถระวังท่าบอสที่โจมตีด้วยนะแรงมาก แค่นี้ครับก็คือ ผ่าน ต้องเป็นสีแดงทั้งหมดนะเนี่ยมันก็จะเกิดการระเบิดแต่ถ้าเป็นสีเขียว จะตายนะครับคนที่โดนระเบิดตอนนั้นจะตาย เนี่ยครับถ้าเราทำเงื่อนไขนี้สำเร็จเราจะ วาร์ปไปตีบอสได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำลายแขนทั้งสองเส้น ต่อมานะครับระวังนะครับมันจะมี pattern หนึ่งก็คือมันจะสุ่มจับเห็นไหมครับเนี่ยผมโดนคีบเอาไปทิ้งครับก็คือจะทำให้ damage ของทีมเราหาย ก็คือเมื่อโดนคีบไปแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งกลับมา เข้า warp นะครับมาช่วยเพื่อนนั่นเอง ก็เมื่อเราฆ่าบอสเสร็จก็คือจบดัน ประมาณนี้ครับผม ต่อมานะครับเรามาดูหลักการลงแบบ full team นะ ก็ถือว่าเป็นลงการคลิป speedrun ไปในตัวนะ นะครับเริ่มต้น ก็คือตีบอสครับผมก็ยัด debuff buff เพื่อนเต็มที่ครับผม เนี่ยครับเราก็ตีบอสเห็นไหมครับเนี่ย ก็ทำลายขาบอสให้พัง ให้ไวที่สุด นะครับเมื่อเราพังบอสเสร็จปุ๊บบอสล้มลงเราก็แช่ปาบอลลม ลดธาตุอะไรก็ว่าไปตีบอสครับก็จบเฟสหนึ่ง ประมาณนี้ เราก็ จะผ่านเฟสหนึ่งโดยที่เราไม่ค่อยเจอ battle อะไรแปลกๆ ต่อมาเฟส2ก็เหมือนกันครับผมก็คือแบ่งหน้าที่กันไป ยิงปืน ก็แนะนำให้เป็น ตัว sup damage หรือไม่ก็ตัว damage นะครับส่วนตัว heal เนี่ยไม่แนะนำให้ไปยิงปืนนะครับตัว damage นี่คือคอย heal ครับก็คือ เราอาจจะฆ่ามอนไม่ทันเพราะว่าบอลมันถึกใช่ไหมครับเราก็เน้นในการ buff ลด damage กับ heal ให้คนที่ยิงปืนแทน เพื่อให้คนยิงปืนไม่ตายนั่นเองนะครับส่วนคนที่เหลือก็ช่วยกันเคลียร์มอนเห็นไหมมอนมันถึกมากๆเลยนะครับ ก็คือเราอาจจะดึงแบบตีมอนให้มันอยู่ตรงกลางไว้ส่วนตัวฮิวก็ฮิว ตัวยิงปืนไปเรื่อยๆเนี่ยครับพอบอสล้มทุกคนก็ กลับมา buff แล้วก็ถล่มบอสนั่นเอง ประมาณนี้ครับ ก็บอสรับ debuff ทุกชนิดนะครับรับแช่ด้วยแล้วก็สามารถ chain แช่เพื่อยืดเวลาการล้มของบอส ประมาณนี้ครับเฟส 2ที่สำคัญก็คืออย่าให้คนยิงปืนตายครับ ต่อมาเฟส 3ก็ คือถ้าเอาง่ายสุดก็คือนัดกันดีๆครับว่าจะตีฝั่งไหนก่อนสมมติอย่างเงี้ยเริ่มต้นที่ตีที่ฝั่งขวาก็คือเลือดหลอดข้างล่างคือฝั่งขวาเนี่ยตีปุ๊บเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างสมมติตีผม damage แรงผมก็เลยซัดไปเลยแล้วเราก็ย้ายมาเนี่ยครับระหว่างที่ตีก็คือระวัง ทิ้งระเบิดที่เป็นเส้นสีแดงๆลงมาบนหัวด้วยนะครับมันเป็นโจมตีทะลุ frame อมตะแล้วก็โจมตีกลุ่มนะครับพอฆ่า2ตัวเสร็จปุ๊บ เราก็จะโดน warp ไปห้องบอสนั่นเอง หลังจากนี้เราก็สามารถถล่มบอสได้เลยครับ ช่วงนี้สำคัญนะครับสำหรับตัวแช่นะครับคุณสามารถลดธาตุ แช่แล้วก็ chain แช่ไปเรื่อยๆได้ครับบอสจะสามารถถูกแช่ได้เรื่อยๆครับไม่มีหลุดถ้าคุณแช่ถูกจังหวะเห็นไหมครับบอสก็จะโดนแช่จนตายเลยนั่นเอง ก็จะจบคลิป speedrun ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 19-4 ต่อมาเรามาดูนะครับเราลงแล้วได้อะไรก็คือฉายา สุดยอด support นั่นเองมันมีอะไรบ้างก็คือ1บวก adapt 5 เปอร์เห็นไหมครับบวก adapt ตั้ง5เห็นไหมครับก็คือสั้นๆก็คือจอเกาะนั่นเองก็คือตัวนี้ก็คือมาแทน Reaper เห็นไหมมันคือฉายาเหมือน Reaper เลย มีลดธาตุเห็นไหมครับ ลดธาตุเห็นไหม มีลดธาตุเหมือนฉายาลดธาตุเลย แล้วก็มี ฮิวให้เพื่อนด้วยเห็นไหมครับเนี่ยลองอ่านดูข้อความ เห็นไหมครับก็คือสั้นๆคือมีมันคือฉายา Reaper ฉายาลดธาตุแล้วก็ฮิวให้เพื่อนได้ด้วย เห็นไหมครับก็คือเหมาะสำหรับ support นั่นเองก็คือวิธีได้ก็คือลงดัน 19-4 นะครับ700 รอบมีโอกาสเบิ้ลได้ด้วย ต่อมาถ้าใครเป็น support แล้วรู้สึกว่าลงไม่ไหวแน่นอนก็ไม่ยากครับลากตัว damage ไปลงด้วยครับเพราะว่าสุดท้ายคุณก็ต้องไป sup ให้เขาอยู่ดีก็เอาตัว damage ไปช่วยเรานั่นเอง ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ